ปัญหาคนไทยไม่มีงานทำส่งผลมากกว่าการไม่มีรายได้ ซึ่งไม่ใช่เพียงตัวเลขทางเศรษฐกิจ แต่เป็นสัญญาณความเปราะบางทางสังคม เพราะการตกงานคือการไร้รายได้ ไร้ความมั่นคง และอาจนำไปสู่ปัญหาตามมาอีกมากมาย นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน จึงได้เปิดตัวนโยบายระดับชาติ คนไทยต้องมีงานทำอย่างเป็นทางการ เดินหน้าปฏิบัติการครั้งใหญ่ เพื่อแก้ปัญหาการไม่มีงานทำ ซึ่งเป็นหนึ่งในโจทย์สำคัญ และกระทบต่อความมั่นคงของประชาชนในทุกมิติ พร้อมตั้งเป้าหมาย จัดหาตำแหน่งงานให้ได้กว่า 150,000 อัตรา ภายใน 4 เดือน ผ่านความร่วมมือของทุกภาคส่วน และระบบการจัดหางานรูปแบบใหม่ที่ครอบคลุมทุกจังหวัดของประเทศ ไฮไลท์สำคัญคือการเปิดตัวศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย 87 แห่งทั่วประเทศ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงงานได้ง่ายขึ้น โดยกระทรวงแรงงานจะเปิดให้บริการศูนย์จัดหางานเพื่อคนไทยทั้งหมด 87 แห่ง ประกอบด้วยส่วนกลาง 11 แห่ง และส่วนภูมิภาค 76 แห่ง ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศ โดยมีตำแหน่งงานว่างพร้อมรองรับทันทีจำนวนกว่า 60,000 อัตรา ทั้งภาคการผลิต ค้าปลีก โลจิสติกส์ ดิจิทัล ท่องเที่ยว และบริการ โดยตั้งเป้าหมายทั่วประเทศ 1,000 อัตราต่อวัน และกำหนดเป็นตัวชี้วัดสำหรับจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศด้วย นโยบายใหม่ต้องใช้พลังร่วมกันทั้งระบบ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคการศึกษา โดยอาศัยการเป็นพันธมิตรร่วมกันทุกภาคส่วน ในการเป็นกลไกขับเคลื่อนนโยบาย เพื่อสร้างสมดุลระหว่างอุปสงค์อุปทานของตลาดแรงงานไทย โดยมีกรมการจัดหางานเป็นแกนกลาง เชื่อมโยงข้อมูลนายจ้าง ทักษะแรงงาน และความต้องการของประชาชน ทั้งการประสานนายจ้างเพื่อขอตำแหน่งงานว่าง สนับสนุนการประกอบอาชีพอิสระ ส่งเสริมการฝึกอบรม Upskill Reskill ให้บริการข้อมูลตลาดแรงงาน และติดตามผลการบรรจุงานจากนายจ้างและสถานประกอบการ เพราะคำว่าคนไทยต้องมีงานทำ ไม่ใช่แค่คำสวยหรู แต่เป็นความรับผิดชอบของพวกเราที่ต้องร่วมมือกันทำเพื่อคนไทยที่ต้องการทำงาน คนไทยต้องมีงานทำ ไม่ใช่การหาตำแหน่งงานว่างมาเติมตัวเลข แต่คือการสร้างรากฐานใหม่ให้ตลาดแรงงานและเศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืน งานยังต้องการคน คนก็ต้องการงาน หน้าที่เราคือสร้างความลงตัวให้กับสมการในข้อนี้